สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จอยก็ได้มีโอกาสได้เข้าไปเมืองยอร์กไปรอรับเสด็จ King ของประเทศอังกฤษนะเพื่อนๆนะ ท่านเสด็จมาที่เมืองยอร์กมินสเตอร์จ้ะ มาสาบานตนอะไรสักอย่างนี่แหละเพื่อนๆเนาะ ท่านก็เสด็จมาเป็นครั้งที่สองจ้ะนะ ของรอบปีเพื่อนๆ จอยก็เลยชวนพี่ทรายกับน้องเมลีมาในเมืองยอร์กจ้ะ ถือโอกาสมาเดินเล่นด้วยจ้ะเนาะ น้องเมลีก็อยากเห็น King ของอังกฤษเหมือนกันจ้ะ ก็เป็นบุญตาเราอะเพื่อนๆเนาะ ได้เห็นท่านตัวเป็นๆอะที่เสด็จมาอย่างเงี้ยจ้ะ น้องเมลีก็ตื่นเต้นจ้ะ จอยกับพี่ทรายก็ตื่นเต้น ก็รอรถเมล์อยู่จ้ะตอนนี้เนาะ รอรถเมล์ นั่งรถเมล์ประมาณ 20-25 นาทีจ้ะ ถ้าว่ากี่กิโลนี่ก็ประมาณ 10 ไมล์ก็ประมาณ 16 กิโลจากบ้านจอยไปเนาะ บ้านจอยจะอยู่กึ่งกลางนะเพื่อนๆ ระหว่างลีดกับเมืองยอร์กนะ ไปลีดก็ประมาณ 20-25 นาที รถเมล์มาแล้วจ้ะ รถเมล์ที่ผ่านบ้านจอยก็จะมีสองสายจ้ะ จะมีสาย 484 840 กับ 843 จ้ะนะ มาถึงแล้วจ้ะ น้องเมลีตื่นเต้นมาก ฝนก็ตกเพื่อนๆเอ้ย อากาศไม่เป็นใจอะไรให้เลยนะ คนก็ออกมาจากสถานีรถไฟเยอะมากนะเพื่อนๆนะ เพราะว่ามันเป็นแหล่งท่องเที่ยวไงในเมืองยอร์ก บางคนก็รู้ว่า King จะมา จะเสด็จมา บางคนก็ไม่รู้หรอก แต่บางคนเขาก็มาเที่ยว ทีนี้บังเอิญที่แบบรู้ว่า King เสด็จมา เขาก็จะรอต้อนรับกันจ้ะ เนี่ยจ้ะ เราก็เดินไปตรงมุมนี้ เพื่อนๆอาจจะเคยเห็นบ่อยๆเนาะ แต่จอยก็ถ่ายให้ดูอีกอะจ้ะ มาก็ถ่ายให้ดูเรื่อยๆ น้องเมลีตื่นเต้นใหญ่เลย กระโดดย่งย่งย่งออกหน้าจอยละ พี่สายก็ตามหลังจอยจ้ะ นู่น เดินเข้าไปจ้ะ บางคนก็ไปรอรับเสด็จ บางคนก็ไม่ได้ไปรอรับเสด็จนะ บางคนเขาไปทำงานกันจ้ะ ตำรวจก็จะยืนคุมไว้ คุมตั้งแต่ทางตรงนี้จ้ะนะ ทางที่จอยเดินเนี่ย เดินดูความปลอดภัยอะจ้ะนะ ไป ไป จอยเมื่อกี้จอยหยุดถามว่า King จะมากี่โมง King จะเสด็จมากี่โมง เขาก็บอกจอยอยู่ ก็บอกจอยว่าอีก 20 นาทีอย่างเงี้ยเนาะ จอยก็ไม่รู้หรอกว่าท่านขึ้นเครื่องบินมาหรืออะไร จอยก็ไม่รู้หรอกจ้ะนะ เนี่ยจ้ะ ทางไปโบสถ์จ้ะ ยอร์กมินสเตอร์เนาะ สวยจ้ะ มุมเนี้ย เพื่อนๆก็เคยเห็นจอยถ่ายอยู่ มันสวย มันคลาสสิกดีจ้ะ คนก็เยอะเยอะ นี่ก็จะมีนักข่าวจ้ะนะ นักข่าวเยอะมากจ้ะ เขาก็จะเตรียมตัวไปรอถ่ายทำข่าวนั่นแหละเพื่อนๆ รอถ่ายทำข่าวออกทีวีอะจ้ะ เยอะอยู่นักข่าว เนี่ยจ้ะเขาก็จะปิดถนน ตรงนี้ก็จะเดินไปจ้ะเขาจะกั้นไว้ไม่ให้รถผ่านเนาะเพื่อนๆเนาะเขาจะประมาณเนี้ยจ้ะ แล้วก็คือ บางทีถ้าท่านมีโอกาสน่ะ ท่านก็จะเดินนะทักทายประชาชนจับมุงจับมืออย่างเงี้ยจ้ะเหมือนเมื่อ2 เดือนที่แล้วท่านมาท่านเดินทักทายประชาชนรอบนอก ทีนี้มีคนที่แบบว่าไม่ชอบ King อะเพื่อนเขาปาไข่ใส่ท่านไง ทีนี้ท่านก็เลยต้องห่วงความปลอดภัย เพราะว่าเดือนหน้าท่านก็จะรับ มงกุฎที่ว่ารับตำแหน่งเป็นพระราชา ที่ถูกต้องอ่ะเพื่อนๆตามแบบ ตามแม่เขาอ่ะเพื่อนๆจอยไม่รู้อธิบายยังไงโทษทีถ้าจอยอธิบายไม่รู้เรื่องอ่ะเพื่อนๆนะ นั่นแหละจอยก็อธิบายได้แค่นี้มันพีซายอยู่ข้างล่าง คนเยอะจะอันนี้เริ่มทยอยมาแล้วนะเพื่อนๆนะจอยคงจะไม่ได้ภาพหรอกดูสถานการณ์แล้วเพราะว่าคนเยอะไง เนี่ยจ้ะมันก็จะมีอีกฝ่ายหนึ่งน่ะเลยต้นไม้สองต้นไปอ่ะก็จะมีอีกกลุ่มหนึ่งไม่ใช่ฝ่ายหรอกเพื่อนอีกกลุ่มหนึ่งที่เขาต่อต้านไม่อยากมีพระราชาเพื่อนๆ
จอยก็ยืนรออยู่ตรงนี้อาจารย์นะ
ตะโกนโหวกเวกกันประท้วงกันใหญ่
ยืนคนเยอะ
เออ ทีนี้ระฆังก็ดังดังกลบเสียงคนที่ประท้วงกันอยู่
ได้อะไรเหรอไหนมาดูดิ บอก FC หน่อย
จะมีคนประท้วงนะเพื่อนๆนะถือป้ายประท้วงเขียนแบบไม่อยากมี
ไม่รู้ เขาแจกเนาะ
King อ่ะเพื่อนๆ เนี่ย ตรงนู้นข้างบนนู้นติดกระโบสถ์เลยอ่ะ ประท้วงกันใหญ่ จอยก็ไม่เข้าใจหรอกเพื่อนๆนะแต่เขาตำรวจไม่จับเหรอจอยก็ไม่รู้หรอกจับไม่จับจอยก็เห็นเขาประท้วงตำรวจก็เดินอยู่ก็ไม่เห็นทำอะไรกันเลย จากคนเริ่มทยอยมากันเยอะแยะมากมายแล้วจ้ะเริ่มทยอยมาจากทั่วสารทิศนักท่องเที่ยวก็เลยแวะเก็บภาพเอาไว้ด้วย ตำรวจก็เดินดูตามถังขยะตามอะไรอย่างเงี้ยเนาะดูความปลอดภัยอะจ้ะ เนี่ยจ้ะยืนรอเป็นแถวเขาจะยืนอย่างเงี้ยแหละจ้ะ แต่เมื่อ2 เดือนที่แล้วท่านมาไงท่านก็เดินคุยเล่นกับประชาชนจับมือหัวเราะเฮฮาอย่างเงี้ย ทีนี้มีกลุ่มที่ไม่ชอบเอาไข่ปลาใส่ท่านไง ทีนี้มารอบนี้ท่านก็เลย save ตัวเองไม่ให้ เนาะเพราะท่านก็จะรับ ไอ้มงกุฎ
ดูหลานดิ
ท่านก็เลยแบบไม่ออกมา
อยากมาเจอคิงนั่ง
เดินน้องเมรีนั่งเพื่อนๆเอ้ยหลานจอยยืนนานจ้ะยืนนานมาก คนเขายืนตามตรงตามโต๊ะตามทุกอย่าง อันเนี้ยเพื่อนๆนะคือเหมือนคนทำงานในโบสถ์อาจจะเป็นแบบว่าใหญ่สุดอะจ้ะนะใหญ่สุดในโบสถ์อะจอยเขาไม่ใช่บาทหลวงหรอกเพื่อนๆบาทหลวงใส่ชุดดำเนาะอันนี้คือเป็นแบบว่าหรือว่าบาทหลวงที่ใหญ่ที่สุดนะมั้ง นั่นแหละมารอรับเสด็จจ้ะ จอยอธิบายอะไรไปผิดพลาดก็ขอโทษขออภัยด้วยจ้ะจอยอธิบายตามสไตล์ของจอยที่พอจอยรู้ๆพอที่แบบจะตอบได้แค่สิ่งที่จอยจะตอบจ้ะจอย ใช้ศัพท์อะไรไม่เป็นเกี่ยวกับราชาเพื่อนๆเออขนาดศัพท์ธรรมดายังไม่รู้เรื่องเลยเนี่ยมาแล้วจ้ะกล้องเตรียมเต็มเลยเพื่อนๆทีนี้จอยถ่ายไม่ได้เพราะอะไรรู้ไหมทุกคนเอามือขึ้นเอาเตรียมกล้องเนี่ยนี่รถตำรวจออกหน้านี่รถท่านจ้ะเนี่ย จอยก็พยายามที่ slow motion ให้เห็นท่านแต่ว่ากระจกอ่ะมันจะไม่ค่อยมองเห็นท่านนะ ก็กระจกรถมันจะไม่มองไม่ค่อยเห็นท่านแต่ว่าไอ้ที่เราตอนเราไม่ถ่ายอ่ะเราเห็นไงเพื่อนๆนะเราเห็นหน้าท่านเห็น คนที่นั่งมากับท่านนะจ๊ะคาเมล่า นั่นแหละจ้ะ ท่านเสด็จมา ในตรงนี้เห็นไหมเด็ก พ่อก็อยากให้ลูกได้เห็นเนาะสักครั้งหนึ่งในชีวิตของลูกเงี้ย โชคดีที่ว่ามาตรงที่ว่าโรงเรียนปิดเทอมอะเพื่อนๆนะช่วงโรงเรียนปิดเทอมอะ ตรงกับวันที่เด็กไม่ไปโรงเรียน เนี่ยจ้ะจอยก็เห็นคาเมล่า เดินออกมาก่อนจ้ะแล้วก็ King ก็ตามหลังนะมองไกลๆอ่ะ ท่านก็ใส่เสื้อผ้าธรรมดานั่นแหละ คาเมล่า นะจ๊ะ คนก็ถ่ายรูปดีใจคนเฒ่าคนแก่ของเขาอะ จอยก็ดีใจจ้ะ เก็บเอาไว้ทำวิดีโอเก็บเอาไว้ดู ว่าเราก็เคยมาเจอ King ชาล ที่เมืองยอร์กเนาะเพื่อนๆเนาะ จะได้บอกลูกบอกหลานว่าเคยเห็นไหมก็เห็นนะจ๊ะ เขาก็ไม่แก่นะเพื่อนๆนะพอเห็นผ่านไปในรถก็ไม่แก่หรอก แต่ตอนถ่ายรูปมาก็ธรรมดาอายุขนาดนี้แล้วเพื่อนๆแต่ว่าตัวจริงเขาดูดีกันอยู่ไง King อะน่ะรถท่านนู่น จะไม่มีป้ายทะเบียนนะจ๊ะรถพระราชาไม่มีป้ายทะเบียนหรอก เนี่ย จอยก็ถ่ายมาให้ดู ตำรวจเยอะจ้ะ ถ่ายเสร็จพวกจอยก็เดินกันจ้ะทีนี้ เดินตะลอนตะลอนตะลอนแล้วก็ค่อยย้อนกลับมาอีกตอนที่ว่าท่านจะเสด็จกลับเงี้ยจ้ะนะตอนนี้ก็เดินก่อนระหว่างนั้นก็เดินก่อนเพราะว่าอะไรรู้ไหม กว่าท่านจะเสร็จพิธี ceremony นะสาบานตนนะนานมากอันนี้เดินกลับมาแล้วจ้ะ มารอ ส่งท่านกลับจ้ะ นะ ตอนนี้คนไม่ค่อยเยอะละไม่เหมือนเมื่อเช้า ตอนนี้จอยก็มาฝั่งอีกฝั่งหนึ่งจ้ะตำรวจก็ยืนจ้ะ กลัวแบบคนแบบกระโดดเข้าหารถอะไรประมาณเนี้ยเพื่อนๆ นั่นแหละเขาก็กลัวไงกลัวเอาของขว้างอะไรใส่รถท่านไง นะก็จะมีตำรวจยืน กันอย่างนี้แหละยืนรอ จอยก็ยืนรอ หนาวก็หนาวเพื่อนๆเอ้ยช่วงนี้ นู่นมาแล้วจ้ะนะ รถมอเตอร์ไซค์ออกมาข้างหน้าคือเขาเรียกนะ ออกหน้าขบวนนะจ๊ะ ออกหน้ารถของพระราชาจ้ะ พระราชาหรือ King นั่นแหละเนาะเพื่อนๆนะ ถ้าใช้คำผิดก็ขอโทษขออภัยนะจ๊ะ ไอ้ตรงเนี้ยจอยเห็นท่านชัดมากเพื่อนๆนะ เพราะว่าอยู่ติดเลยติดกับถนน แต่เพื่อนๆคงจะมองไม่เห็นท่านหรอกเพราะว่ากระจกรถอะเขาทำมาแบบพิเศษอะเพื่อนๆอะเห็นไหมคาเมล่ายกมือท่านก็ยกมือโบกให้ประชาชน โอเค ยังไงจอยก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยเด้อจ้าเด้อขอบคุณมากๆค่ะทุกคน บ๊ายบาย